ตอนแรกอะคือจะไปฆ่าภรรยาเนาะ แล้ววันนั้นก็เป็นวันที่แบบพี่ไม่ได้สมบูรณ์แบบเลยสตังค์ก็ไม่มีตอนนั้นเกเรเมาเหล้าติดยาแต่วันนั้นกลับกลายเป็นวันที่พี่ได้รับความรักเหมือนที่ไม่เคยได้รับมาก่อนก็คือมันเข้ามาโดยที่พี่ไม่รู้จักมาก่อนคือมัน วันนั้นที่พี่บอกพระเยซูว่าพระเยซูครับ เอ่อเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตผมหน่อย
มีคนกลัวพี่บ้างไหมครับ
ถ้าพี่เจอพี่สมัยก่อนพี่คงกลัวตัวเองเหมือนกันแหละ
อืม
ใช่ไหม ครับ แนะนำตัวนะครับชื่อจริงพี่ชื่อธีรภัทร ยันตรกิจโกศลนะครับทำอาชีพอาชีพเอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่ <laughs> เอาเอาเลยนะเอาเลยนะแนะนำตัวนะครับชื่อจริงพี่ชื่อธีรภัทร ยันตรกิจโกศลคนจะเรียกชื่อว่าพี่แพท นะครับอายุ สี่สิบสี่ ปีทำงานเกี่ยวกับงานพัฒนาเยาวชนก้าวพลาดแล้วก็เป็นเกษตรกรนะครับทำเกษตรทฤษฎีใหม่ อีกอย่างนึงที่ทำก็คือคั่วกาแฟขายชื่อ coff88 มีภรรยาหนึ่งคนลูกสาวสองคน นะครับก็ประมาณนี้ ต้นตระกูลเนี่ยเขาเป็นคุณหลวงเนาะนะครับก็ชื่อหลวงยันตรกิจโกศลก็ตามนามสกุลพี่อ่ะแล้วเขาก็มีที่ทางมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ทำให้ครอบครัวพี่มีที่ดินพ่อก็ขายได้สตังค์นะฮะก็ทำให้สามารถดูแลครอบครัวด้านวัตถุแบบส่งพี่ไปเรียนต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยนะส่งไปเรียนอเมริกา ซื้อรถดีๆให้ซื้อนาฬิกาแพงๆ แต่จริงๆ มันก็ของมันมันช่วยได้แค่แป๊บเดียวครับจริงๆเราต้องการความรัก มากกว่าเราต้องการครอบครัวที่อบอุ่นมากกว่า มันก็คงต้องย้อนกลับไปที่ตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยเนาะเนื่องจากเราเกิดมาในครอบครัวที่บางครั้งพ่อก็ ดื่มเหล้าแล้วพอพ่อเมาก็ใช้ความรุนแรง กับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะมันก็ทำให้เราเกิดมาในครอบครัวที่เหมือนกับจะจะไม่สมบูรณ์จะไม่อบอุ่นและสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็เลยอยู่ในจิตใจของเราตั้งแต่เด็กๆมาพอเราโตขึ้นมาปุ๊บนึงสิ่งเหล่านี้มันก็ออกมา เนาะตอนแรกก็ตั้งใจว่าเออตอนโตจะไม่ทำพวกนี้นะเพราะว่า บอกแม่เหมือนกันว่าจะไม่เป็นเหมือนพ่อแต่ตอนโตมาปุ๊บนี่เป็นยิ่งกว่าพ่ออีกก็เลยเริ่มใช้ยาเสพติดตั้งแต่อายุสิบกว่าขวบเองครับแล้วก็เริ่มกินเหล้าสูบบุหรี่เป็นอย่างนั้นขึ้นมามันก็พัฒนาขึ้น ทำร้ายคนมั่งต่อยตีมั่งปล้นบ้านคนปล้นปั๊มน้ำมันมีแฟนก็เปลี่ยนแฟนไปเรื่อยๆนะครับขนาดแต่งงานแล้วก็ยัง ยังเจ้าชู้นอกใจภรรยา
พี่เคยฆ่าภรรยาด้วยเหรอ
เคย ยังไม่ฆ่าครับยังไม่ฆ่า เคยเคยเกือบจะไปฆ่าเพราะว่าด้วยความที่เราเกเรเนาะเขาคงอยากจะหาผู้ชายดีๆกว่าเราอะไรประมาณเนี้ยพอเรารู้เราก็โกรธเราก็เลยจะไปฆ่า นะครับไปฆ่าเขาแล้วก็ฆ่าคนหลายๆคน แต่ นั่นแหละครับจุดเปลี่ยนก็กลับมาที่เดิมก็คือ ไปเจอพระเยซู ในชีวิต ทำให้ ตรงนั้น หยุดไป สำหรับพี่นะครับวันที่พี่ได้รับความรักอันนั้นก็คือวันที่พี่บอกบอกไปล่วงตอนแรกอะคือจะไปฆ่าภรรยาเนาะวันนั้นที่พี่บอกพระเยซูว่าพระเยซูครับเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตผมหน่อยพอเราตื่นขึ้นมาปุ๊บเรากลับรู้สึกถึงสันติสุขมาที่ไม่เคยมีมาก่อนอะตอนแรกก็ไม่รู้หรอกว่านั่นอะคือเป็นความรักเพราะไม่ไม่เคยได้เพราะความรักที่ที่คิดว่าเคยได้จริงๆมันมันมีเอ่อข้อแม้มี condition ว่าเธอต้องดีกับฉันรักฉันเหมือนที่ฉันรักเธอ นะ พอพี่มาได้รับความรักจากพระเจ้าเนาะผ่านทางพระเยซูคริสต์พี่รู้เลยว่าเอ้ย บาปที่พี่เคยทำในอดีตและทำในปัจจุบันและทำในอนาคตพระเยซูได้เอาความบาปเหล่านั้นไปหมดเลยไปอยู่บนไม้กางเขนนะครับและเลือดของพระเยซูชำระล้างบาปให้พี่ผ่านทางความรักของพระเจ้าก็เลยทำให้พี่มีความมั่นใจว่าตอนนี้เนี่ยถ้าพี่เกิดตายไปพี่จะได้ไปบนสวรรค์ ด้วยความมั่นคงในความรักของพระเจ้านั้นพี่ก็เลยกล้าที่จะออกไปทำสิ่งต่างๆที่ทำอยู่เพราะว่ามันมันทำให้เราไม่มีความกลัวในอนาคตนะครับเรารู้ว่าพ่อของเราเพื่อนของเราคือพระเจ้าเนี่ยยังไงก็ไม่ทิ้งไม่ทิ้งพี่ไป ก็ก็เลยมีความมั่นใจนะทำให้เรากล้าทำตรงนี้นะ งานหลักก็คือเข้าไปช่วยเยาวชนในสถานพินิจตั้งแต่เชียงรายจนถึงปัตตานียะลานราธิวาสเลยแล้วเราไม่ได้แค่เข้าไปบอกเรื่องของพระเจ้าเราเห็นเลยว่าถ้าเด็กๆเราพวกนี้ออกมาจากสถานพินิจเมื่อไหร่ออกมาจากศูนย์ฝึกเมื่อไหร่เราพร้อมที่จะเอาเขาเข้ามาอยู่ในบ้านของเราเพื่อที่จะได้เสริมสร้างเขาให้เขาได้สัมผัสสิ่งสิ่งที่พี่เคยสัมผัสในอดีตนะครับ แล้วจริงๆทั่วประเทศเนี่ยมันมีสถานพินิจทุกจังหวัดเลย ก็สิ่งที่พี่ทำตอนนี้ก็คือพี่จะไปตามสถานพินิจเหล่านั้น แล้วการที่พี่ไปเนี่ยด้วยความที่ทำงานเกี่ยวกับเยาวชนมา เกือบสิบปีครับทำให้ผู้ใหญ่ในสถานพินิจมีความไว้เนื้อเชื่อใจว่าเราไปเพื่อช่วยเยาวชนจริงๆ และการที่พี่ไปนี่พี่ไม่ได้ไปแค่แบบไปครั้งเดียวแล้วจากไปนะพี่พยายามที่จะติดต่อคริสตจักรในพื้นที่ที่จะเข้าไปกับพี่ด้วยเพราะว่าหลังจากที่พี่กลับบ้านกลับมาเชียงใหม่แล้วเนี่ยคริสตจักรหรือพี่น้องคริสเตียนเหล่านั้นจะได้เข้าไปประกาศข่าวประเสริฐเข้าไปช่วยน้องๆในแต่ละจังหวัดต่อไป นะฮะเพราะชีวิตพี่ตอนแรกๆที่มาเชื่อพระเยซูก็มีคนคอยรดน้ำดูแลต้นกล้าเล็กๆเนี่ยจนมันเติบโตขึ้นให้มันแข็งแรงขึ้นพอที่จะต่อสู้กับแดดกับลมกับพายุด้วยตัวของมันเองมันเลยเป็นงานที่แบบมีการทำแบบต่อเนื่อง ตอนที่พี่เจอน้องๆเหล่านี้ที่ในสถานพินิจน้องๆที่เคยก้าวพลาดพี่รู้สึกเห็นตัวเองสมัยก่อนเลยแบบเจอตัวเองเลยแต่พี่มองไปกับตัวเองว่าเฮ้ยถ้าเมื่อก่อนตอนที่พี่เคยเป็นเด็กก้าวพลาดพวกนี้เนี่ยแล้วพี่มีคนสักคนหนึ่งที่เข้ามารักพี่มาให้กำลังใจพี่มาคอยให้ข้อเสนอดีๆให้ความคิด ในขณะที่พี่คิดไม่ออกพี่คงไม่ต้องทำสิ่งผิดต่างๆมากมายนะครับเหมือนเห็นตัวเองแล้วก็เลยรู้ว่าเขากำลังต้องการอะไรอย่างแรกคือต้องการความรักนะครับต้องการโอกาสต้องการคำแนะนำดีๆ พี่มีความเชื่อว่าถ้าคนเหล่านี้เนี่ยได้มารู้จักพระเยซูแล้วมีคนที่คอยเลี้ยงดูสร้างเขาดูแลเขาเขาจะเปลี่ยนแปลงเหมือนที่พี่เคยเปลี่ยนแปลง นะครับ